สวัสดีครับพี่ FC ครับวันนี้เราจะมา test รถพ่นยา นะครับ maruyama นะฮะ maruyama เดี๋ยวผมดูรหัสก่อนนะรหัสปั๊มก่อนนะ613 MS 613มันจะมืดๆหน่อย นะครับแต่ว่าโอ้โห พี่น้องเอ้ย สายใหญ่นะ
น้ำเข้านิ้ว
น้ำนิ้วหนึ่งใช่ไหมปั๊ม1 นิ้ว
สาย10 มิล
สาย10มิล น่าจะประมาณ100 เมตรนะที่เขาแถมมาให้นะ คันนี้ขายเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ว่า
35,000
35,000รวมส่งพี่น้องเดี๋ยวพามาชมความแรงมันสักนิดหนึ่งนะฮะสตาร์ท electric start สตาร์ทกุญแจนะ ไม่ต้องดึงให้มันเหนื่อยหัวใจ นะครับมีไฟวีวอวีวอให้ด้วยไฟเลี้ยวเหรอนี่ไฟเลี้ยวเหรอ
มีรีโมท ใช่ครับไปรับทำงาน
อ๋อเวลาทำงานนึกว่ามันมีไฟเลี้ยว
มีรีโมทนะ
มีรีโมทแล้วรีโมททำอะไรครับ
ดับเครื่อง เร่งเครื่อง
รีโมทใช้ดับเครื่อง
เก็บสายปล่อยสาย
เร่งเครื่องเก็บสายปล่อยสายเนี่ยนะ
ใช่
แล้วรีโมทเฮียใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ
เอาละพี่น้องเอ้ยเอาละเอาละ เดี๋ยวให้เขาจัดแจง แป๊บหนึ่ง เครื่องยนต์นี่คูโบต้ากี่แรงเฮีย
8.5
ฮะ
8.5
8 แรงครึ่ง เบนซิน
เป็นซิน
4 จังหวะ8 แรงครึ่งแต่ปั๊มนี่ก็เหลือเฟือแล้วนี่ ปั๊มมารู613สีเขียวสีเขียวนี่เป็นรุ่นใหม่ใช่ไหม
รุ่นใหม่สีดำ
ฮะ
ตัวนี้ชักยาวนะไอ้ชักสั้น
ชักสั้น พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวดูเรามาดูความแรงกัน อันนี้แผงมันก็อย่างนี้เหรอครับ
ใช่
ไฟไม่ดงไม่ดูดเหรอ
ไม่ดูดครับดูดก็ไม่ตาย
ไม่ตายนะอ่ะนี่แผง control มันอยู่นี่นะนี่นะ
มีรีโมท
โอ้ยังกับว2ว8เนาะว2ว8แล้วเนี่ยนะ
ใช่เดี๋ยวกัน
เอาเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวให้เขาสาธิตให้ดูนะ35,000นะพี่น้องที่เป็นเกษตรกรด้วยกันที่ทำสวนนะ ผมว่าไม่น่าจะพลาดนะ35,000 บาท โอ้เขาลากมอไซค์มาจ้ำเนาะ เขาท่า เอาเดี๋ยวลองให้เขาจัดแสดงนิดนึงนะฮะ อ่ะตอนนี้จำแบตละต้องสตาร์ทฝั่งนี้ก่อนเพื่อให้ ไฟแบตเตอรี่มี ผมต้องอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมต้องหลบไปตรงไหนเนี่ย นี่นะฮะ ก็น่ารักครับสองคนผัวเมียช่วยกันทำมาหากินครับ
เร่งหน่อย
อ๋อ แบตมันอ่อนแบตมันอ่อน มันสตาร์ทนี่ก็ได้นี่มันสตาร์ทเบานี่ ก๊อกน้ำมันไม่เปิดน้ำมันมีเปล่า
นี่
ขยับโช้คก่อน
ผมไปน้ำมันเติม
ตอนนี้น้ำมันไม่มีนั่นเองนะครับ แต่เรารู้แล้วว่ากลไกแบตเตอรี่มันทำงานได้กุญแจนี่นะแต่ว่าแบตมันอ่อนแบตมันอ่อนเดี๋ยวเราจะลองดึงสตาร์ทเอาแต่มันก็สตาร์ทเบาแหละ8แรงครึ่งแต่มัน ญี่ปุ่นเขาจะดึงเบาดึงไม่หนัก แต่ทีนี้ผมกำลังสงสัยว่าถ้าแบตเตอรี่มันอ่อนเนี่ยพวกรีโมทนี่ก็ทำงานไม่ได้สิ
แต่ติดเครื่องแล้วทำได้ไม่เกี่ยวกัน
อ๋อมันใช้ไฟคนละจุดเหรอ
ไฟในตัวปั่นออกมาจะชาร์จอยู่แล้ว
อ๋อ มันปั่นไฟออกมาต่างหากนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแบตตัวนี้ใช้แค่ไดสตาร์ทอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ ติดแล้วติดแล้ว น้ำมาละหนึ่งหัว เอาละครับเตรียมการแสดงครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรถเขาออกเขาวิ่งผ่านหน้าปากซอยเปล่า ไปฉีดใส่เขาได้ยังไม่เล่นสงกรานต์เลยนะ นี่ฮะนี่เดินเบาๆนะนี่เดินเบานะ นู่นแล้วนู่นแล้วจะไปเสาไฟฟ้านู่นแล้ว ทีนี้อีกหัวหนึ่งเป็นด้ามพ่น เดี๋ยวลองด้ามพ่นดูนู่นครับเราเป้าหมายเราคือต้นมะยมฮะ โอ้
เดินเบานะ
นี่เดินเบานะนี่พี่น้อง รีโมทว2ว8ไม่หือไม่อือครับ อ๋อลืมเปิดสวิตช์ กดรีโมทแล้วครับ
ใช่พี่ เดี๋ยวใส่น้ำ ใส่น้ำ
อ๋อใส่น้ำกลับแป๊บหนึ่งนะ อ๋ออันนี้ปล่อยสายแล้วเขากดรีโมทนะนี่เขากดรีโมทนะนี่ สายไหลแล้วนี่ สายไหลแล้ว ในขณะที่เดินเบาอ๋อเร่งเครื่องได้ด้วย ใช้รีโมทเร่งเครื่องฮะผู้ชม นู่นฮะไปต้นมะยมแล้วครับ ใช้รีโมทในการเร่งเครื่องนะ เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพื่อพี่จะได้เห็นว่า
เราเครื่อง
ใช้รีโมทเร่งเครื่องเบาเครื่องได้นะ ตอนนี้เอาไงนี่ปล่อยสายปล่อยสาย
ไปสายนั่นน่ะ
แล้วก็เร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อย ฟังเสียงเครื่องยนต์นะคุณผู้ชมเห็นไหมใช้รีโมทในการเร่งเครื่องเองนะฮะ นู่นในขณะนี้ไปนู่นแล้วครับ หลังคาครับหลังคา แรงดีเว้ย นี่เบา นี่เก็บสายนี่เก็บสายนี่กดรีโมทเก็บสาย เขาท่าเว้ย ดับเครื่องได้ด้วย เอา 35,000 พี่น้อง ญี่ปุ่นญี่ปุ่น นะครับ มาอุปกรณ์ครบพร้อมใช้หมดแล้วนี่ พร้อมใช้หมดแล้ว สายเดนสายดูดมีมาให้หมดอู้สายดูดเส้นเบลอเลยเว้ย
ไม่เกี่ยวนะ
ฮะ
ดูไม่เกี่ยวนะ
ด้ามพ่นไม่ได้ให้ไปด้ามพ่นไม่ได้ให้ไปนะครับด้ามพ่นเอาไว้ test ที่นี่โอเคใครสนใจพี่จัดได้เลยครับสวัสดีครับ